ความโกรธคือเปลวไฟเผาใจตัวเองก่อนเสมอ ลองนึกย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่เรารู้สึกโกรธใครสักคน หัวใจเราร้อนรุ่ม ร่างกายตึงเครียด จิตใจปั่นป่วน เสียงในหัวพึมพำซ้ำๆ ถึงเรื่องที่ทำให้เราขุ่นใจ และยิ่งคิด ยิ่งโกรธ ยิ่งรู้สึกเหมือนตัวเองตกเป็นเหยื่อของความอยุติธรรม แต่หากเราหยุดคิดให้ลึกลงอีกนิด คนที่เรากำลังโกรธอยู่นั้น เขากำลังรู้สึกอย่างไร เขาทำเช่นนั้น เพราะเจตนาร้ายจริงๆ หรือเขาอาจมีปมบางอย่างในใจที่เรามองไม่เห็น และหากเป็นเช่นนั้น เรากำลังโกรธคนที่น่าสงสารอยู่หรือเปล่า หนึ่ง ความโกรธคือภาพลวงตาว่าเรากำลังเอาชนะ แต่แท้จริงเรากำลังพ่ายแพ้ ในขณะที่เราโกรธใครสักคน สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราคือ ความรู้สึกว่าตัวเองถูกล้ำเส้น ถูกดูแคลน หรือถูกทำร้ายอย่างไม่ยุติธรรม จิตจึงรีบสร้างกลไกต่อต้านขึ้นมา เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตนเอง เพื่อรักษาความรู้สึกว่าฉันไม่ยอมแพ้ แต่สิ่งที่เราคิดว่าเป็นการยืนหยัดเพื่อศักดิ์ศรีนั้น แท้จริงคือการยอมให้ความโกรธเข้ามาเป็นผู้ควบคุมใจของเรา เราอาจเถียงในใจว่าฉันมีสิทธิ์โกรธ เพราะเขาผิด แต่การที่เราปล่อยใจให้เดือดดาลอยู่นานๆ เท่ากับว่าเราได้ยกอำนาจแห่งความสงบให้กับคนอื่นไปแล้ว เปรียบเสมือนว่าเราเผาบ้านตัวเอง เพราะไม่พอใจเสียงสุนัขที่เห่าหน้าบ้าน เราอาจรู้สึกสะใจในช่วงเวลาสั้นๆว่า เอาล่ะ ฉันตอบโต้แล้ว แต่เมื่อเปลวไฟจางลง ใจที่ไม่เกรียมเหลือแต่เถ้าธุลี คือสิ่งที่เราต้องอยู่กับมัน พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า คนโกรธคือคนแพ้ แม้เขาจะผู้ชนะผู้อื่น เพราะเขาแพ้ใจตนเอง การที่เราฝึกจิตให้อยู่เหนือความโกรธ ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ หรือปล่อยให้ใครเหยียบย่ำ แต่คือการเลือกไม่ให้ใจเราต้องบาดเจ็บซ้ำจากอาวุธที่เราสร้างขึ้นเอง ในทางจิตวิทยา ความโกรธมักเกิดเมื่อเรารู้สึกว่าพื้นที่ปลอดภัยของเราถูกคุกคาม หรือรู้สึกว่าเราไร้อำนาจ แต่นั่นก็เป็นเพียงความรู้สึกไม่ใช่ความจริง หลายครั้งการโกรธไม่ได้ช่วยให้เราควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น กลับทำให้เราพูดหรือทำอะไรที่เราต้องเสียใจในภายหลัง สอง คนที่ทำให้เราโกรธ แท้จริงอาจเป็นผู้บาดเจ็บที่ยังไม่รู้ตัว หากเรามองคนที่ทำให้เราโกรธ ด้วยสายตาแห่งการเข้าใจมากกว่าการตัดสิน เราจะเห็นได้ว่าพฤติกรรมของเขาเป็นผลสะท้อนจากสิ่งที่เขาเคยเผชิญ ไม่ใช่เพียงแค่นิสัยไม่ดี บางคนเติบโตมาในบ้านที่เต็มไปด้วยเสียงตะโกน เสียงด่า และการตำหนิ เขาจึงเรียนรู้ว่าการแสดงอำนาจหรือพูดเสียงดัง คือวิธีเดียวที่จะทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า เขาอาจไม่เคยได้รับความอ่อนโยน จึงไม่รู้จักการแสดงความเมตตา มีเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกว่า ชายผู้หนึ่งมักจะต่อว่าผู้อื่นตลอดเวลา ใช้วาจาหยาบคายกับใครต่อใคร วันหนึ่ง เขาไปพบพระพุทธเจ้า และพูดจาดูหมิ่นท่านอย่างรุนแรง พระพุทธเจ้ากลับนิ่งเฉย ไม่โต้ตอบ ไม่แสดงความไม่พอใจ เมื่อมีผู้สงสัยว่า ทำไมพระองค์ไม่ตอบโต้ พระองค์ตรัสว่า เขาเป็นเหมือนเด็กที่ไม่รู้ว่ามีไฟอยู่ข้างหน้า แล้วเอามือไปแตะ จงเมตตาเขาเถิด เพราะเขายังไม่เห็นความจริง บางครั้ง คนที่เราคิดว่าเป็นศัตรูหรือตัวปัญหา จริงๆ แล้ว เขาเป็นคนที่น่าสงสารมากที่สุด เพราะเขาแบกความทุกข์โดยไม่รู้ว่าจะวางมันลงอย่างไร เขาอาจเต็มไปด้วยความโกรธ ความอิจฉา ความกลัว หรือความรู้สึกไร้ค่าในใจ ในทางจิตวิทยา พฤติกรรมที่ทำให้คนอื่นรู้สึกแย่ มักไม่ใช่การจงใจทำร้าย แต่มักเป็นการป้องกันตัวที่ไม่รู้ตัว หรือเกิดจากความเคยชินที่หยั่งรากลึกในจิตใต้สำนึก หากเรามองให้ลึกลงไปอีก เราจะพบว่าคนที่พูดแรงๆใส่เรา อาจกำลังร้องไห้อยู่ในใจ เพียงแต่เขาไม่มีภาษาอื่นจะใช้สื่อสาร นอกจากความรุนแรง สาม เปลี่ยนมุมมองจาก เขาน่าชังเป็น เขาน่าสงสาร เวลาที่เรารู้สึกโกรธใคร มุมมองในใจเรามักจะตีตราเขาว่าคนใจร้าย คนไม่น่าคบ หรือคนที่ควรโดนเอาคืน แต่หากเราเปลี่ยนคำถามจาก เขาทำไมเป็นแบบนี้ เป็นเขาเคยเจออะไรมาบ้างนะ ถึงกลายเป็นแบบนี้ เพียงเท่านี้ มุมมองในใจเราก็จะเริ่มอ่อนลง มีคำพูดหนึ่งในวงการจิตวิทยาที่ทรงพลังมากว่า คนที่เคยเจ็บก็มักจะทำให้คนอื่นเจ็บโดยไม่รู้ตัว ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าทรงเน้นเรื่องการมองด้วยกรุณา ไม่ใช่มองด้วยโทสะ พระองค์ทรงเปรียบเปรยว่า คนที่ทำร้ายผู้อื่น เป็นเหมือนคนตาบอดที่เดินอยู่กลางทาง โดยไม่รู้ว่าตัวเองเหยียบใคร จิตใจที่ฝึกแล้วจะไม่ไปโกรธเขา แต่จะเข้าใจว่า เขาเองก็น่าสงสาร เพราะไม่รู้ว่าเขาทำให้ใครเจ็บ เช่นเดียวกับชายคนหนึ่งที่เห็นสุนัขบ้ากำลังเห่าใส่ทุกคน เขาไม่ได้โกรธสุนัขตัวนั้น เพราะเขารู้ว่ามันไม่ได้ปกติ เขาเลือกที่จะถอยออกอย่างมีสติ มากกว่าจะไปเตะ ไปด่า หรือไปกัดตอบ ในบางครั้ง คนที่เราคิดว่าน่าชังที่สุด อาจเป็นคนที่ขาดความรักมากที่สุด และถ้าเราเปลี่ยนมุมมองจากการเอาชนะเป็นการเข้าใจ เราจะสามารถปล่อยวางความโกรธ และเดินต่อไปโดยไม่แบกบาดแผลไว้ในใจ สี่ ทุกคนมีปมที่มองไม่เห็น เราเองก็เช่นกัน เรามักจะมองเห็นความผิดของคนอื่นชัดเจนกว่าความบกพร่องของตัวเอง เวลามีใครทำไม่ดี เราอาจรู้สึกว่าเขาไม่ควรทำแบบนั้น แต่เมื่อเราทำผิดเอง เรากลับคิดว่า เพราะฉันมีเหตุผลไง หรือฉันไม่ได้ตั้งใจ นี่คือธรรมชาติของอัตตาที่พาให้เราตัดสินผู้อื่นอย่างเคร่งครัด แต่ให้ข้อยกเว้นกับตนเองอย่างอ่อนโยน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในธรรมบทว่า เราเห็นโทษผู้อื่นได้ชัด เหมือนคอยถักหญ้าออกจากทุ่งนา แต่โทษของตนกลับเหมือนคนปิดตาไม่เคยมองเห็น แท้จริงแล้วทุกคนต่างมีปมของตนเอง บางคนมีปมด้วยเรื่องรูปลักษณ์ บางคนกลัวการถูกปฏิเสธ บางคนไม่มั่นคงในตัวตน ปมเหล่านี้ทำให้เขาตอบสนองต่อโลกอย่างที่เราอาจไม่เข้าใจ และถ้าไม่ได้รับการเยียวยา มันจะกลายเป็นพฤติกรรมซ้ำซากที่ทำร้ายทั้งตนเองและผู้อื่น หากเรายอมรับว่าฉันเองก็เคยพูดแย่กับใครในวันที่จิตตก หรือฉันก็เคยทำให้ใครเจ็บโดยไม่ได้ตั้งใจ เราจะเริ่มลดการตัดสินคนอื่น และเพิ่มความเข้าใจว่า บางทีคนที่ทำร้ายเราก็แค่หลงทางเหมือนที่เราเคยหลงทางมาก่อน ห้า ฝึกสติให้เห็นใจที่กำลังโกรธ ไม่ใช่เหตุให้โกรธ ในช่วงที่ความโกรธพุ่งขึ้นมา เรามักจะจับจ้องไปที่ต้นเหตุภายนอก คือคำพูดของเขา การกระทำของเขา หรือสถานการณ์ที่ดูไม่เป็นธรรม แต่พระพุทธเจ้าสอนให้เรามองเข้าข้างใน ให้เราเห็นว่าแท้จริงแล้วตัวความโกรธไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ในใจของเราเอง เราถูกกระตุ้นโดยสิ่งภายนอกก็จริง แต่ความเดือดร้อนเกิดจากใจที่ไม่รู้ทันตัวเอง พระองค์ทรงสอนว่า เมื่อมีเสียงนินทาเกิดขึ้น อย่าไปฟังเสียงนั้นมากกว่าที่จะฟังเสียงของจิตตัวเอง จิตที่กำลังสั่นไหวจากความโกรธ คือสิ่งที่ควรสังเกต การฝึกสติคือการมีผู้ดูอยู่ในใจ คอยเฝ้ามองว่า ตอนนี้โกรธแล้วนะ ตอนนี้กำลังจะเผลอพูดแรงออกไปนะ ตอนนี้ใจมันร้อนแล้วนะ เหมือนคนที่เห็นไฟกำลังลุกลามในครัว หากรู้ทันเร็ว ก็สามารถดับไฟได้ก่อนที่บ้านทั้งหลังจะพัง ในทางจิตวิทยา การรู้เท่าทันอารมณ์ คือก้าวแรกของการเยียวยาใจ เมื่อเรารู้ทันอารมณ์โดยไม่ผลักไส และไม่หลงตาม ใจเราจะค่อยๆเย็นลง เหมือนลมที่พัดผ่านเปลวไฟให้มอดลงเอง หก โกรธ คือการให้อำนาจใจแก่คนอื่น เมื่อเราปล่อยให้ใครบางคนทำให้เรารู้สึกโกรธ ความจริงคือเราได้มอบกุญแจของจิตใจ ให้เขาไปแล้วโดยไม่รู้ตัว เขาอาจใช้คำพูดเพียงไม่กี่ประโยค หรือการกระทำเพียงสั้นๆ แต่สามารถควบคุมความรู้สึกของเราได้ทั้งวัน หรือแม้กระทั่งหลายปี สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่า แท้จริงแล้วความโกรธ คือการยอมให้คนอื่นมีอำนาจเหนือความสงบในใจเรา สมมติว่าในเช้าวันหนึ่ง เราตื่นขึ้นมาด้วยความเบิกบาน แต่เมื่อมีใครพูดจาไม่เข้าหูเพียงเล็กน้อย เรากลับหมดความสุขทันที และจิตใจก็ถูกลากไปอยู่กับความขุ่นเคืองตลอดทั้งวัน นั่นเท่ากับว่า คนคนนั้นมีพลังควบคุมชีวิตเราได้มากกว่าที่ควร พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า จิตที่ถูกรบกวนด้วยโทสะ เหมือนน้ำในทะเลที่ถูกพายุพัด จักไม่เห็นความจริงชัดเจน แต่จิตที่มีสติ รู้เท่าทันอารมณ์ จะไม่ยอมให้ใครมาลากจูงมันได้ง่ายๆ ในทางจิตวิทยา อธิบายว่า มันคือการที่สมองส่วนเหตุผลถูกปิดการทำงานชั่วคราว เพราะถูกสมองส่วนอารมณ์เข้าควบคุม หากเราไม่ฝึกใจให้มั่นคง เราจะกลายเป็นคนที่ใครก็สามารถกดปุ่ม เพื่อทำให้เราปั่นป่วนได้ ดังนั้น การไม่โกรธ ไม่ใช่แค่เรื่องของการใจเย็น แต่คือการปกป้องพลังงานในใจของเราเอง คือการทวงคืนอิสรภาพจากอารมณ์ และไม่ยอมให้ใครมาเป็นเจ้าของจิตใจเราอีกต่อไป เจ็ด ตัวอย่างจากพุทธกาล ผู้โกรธกับผู้รู้ทัน ในพระไตรปิฎกมีเหตุการณ์หนึ่งที่แสดงถึงการรู้เท่าทันความโกรธได้อย่างสง่างาม วันหนึ่ง มีพราหมณ์ผู้หนึ่งรู้สึกไม่พอใจคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงเข้าไปด่าพระองค์อย่างหยาบคายต่อหน้า เขาด่าว่าพระพุทธเจ้าด้วยคำพูดที่รุนแรง ปลุกเร้าอารมณ์อย่างเปิดเผย แต่พระพุทธเจ้าเพียงยิ้มอย่างอ่อนโยน และกล่าวว่า ถ้ามีผู้หนึ่งนำของขวัญมาให้ แต่เราไม่รับ ของนั้นก็ยังเป็นของเขา พราหมณ์ตกใจและเงียบไป เพราะไม่คิดว่าคนจะสามารถสงบได้ท่ามกลางการถูกดูหมิ่นขนาดนั้น ในอีกเหตุการณ์หนึ่ง พระมหากัสสปะถูกชาวบ้านบางคนลบหลู่ แต่ท่านไม่โกรธแม้แต่น้อย เพราะท่านเข้าใจว่าคนเหล่านั้นยังหลงอยู่ในความไม่รู้ ท่านเลือกที่จะใช้เมตตา แทนที่จะใช้ความโกรธ เรื่องเหล่านี้สอนเราได้ว่า ความสงบไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังอันยิ่งใหญ่ของคนที่รู้จักตนเอง ในทางจิตวิทยา การไม่ตอบโต้ในทันที เป็นทักษะอย่างหนึ่ง เป็นความสามารถในการหยุด เพื่อไม่ให้ความรู้สึกพาเราไปทำสิ่งที่อาจต้องเสียใจในภายหลัง และยิ่งเราเข้าใจธรรมชาติของจิต เราจะยิ่งเห็นว่า ไม่มีใครสามารถทำให้เราทุกข์ได้จริงๆ หากใจเราไม่ยินยอม แปด จิตที่ฝึกแล้วจะไม่โกรธเพราะเข้าใจ ไม่ใช่เพราะอดทน หลายคนเข้าใจผิดว่าการไม่โกรธคือการฝืน อดทน อดกลั้นไว้ แต่ความอดทนที่ไม่มีปัญญาจะกลายเป็นระเบิดเวลาที่พร้อมปะทุออกมาในวันใดวันหนึ่ง ในทางพระพุทธศาสนา การระงับความโกรธไม่ใช่แค่อดกลั้น แต่ต้องผ่านการพิจารณาให้เห็นเหตุและผลของอารมณ์นั้นจนใจเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เมื่อเข้าใจแล้ว ความโกรธจะสลายไปเอง โดยไม่ต้องพยายามกดมันไว้ เหมือนคนที่เคยกลัวเงามืด พอเปิดไฟก็พบว่าไม่มีอะไรน่ากลัว เมื่อเราเห็นความโกรธตามความเป็นจริง มันก็ไม่มีอำนาจอะไรเลย พระพุทธเจ้าทรงเปรียบจิตของผู้ฝึกแล้ว เหมือนน้ำใสในสระลึก ต่อให้โยนหินลงไป น้ำก็จะกระเพื่อมเพียงเล็กน้อย แล้วกลับมาใสสงบอีกครั้ง ในทางจิตวิทยา คนที่สามารถเข้าใจต้นตอของอารมณ์ตัวเอง จะมีความมั่นคงทางจิตใจสูง ไม่หวั่นไหวง่าย เพราะเขารู้ว่าอารมณ์ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความคิด การตีความ และความเชื่อที่อยู่ในใจของเราเอง เมื่อเราไม่โกรธเพราะเข้าใจ เราจะรู้จักให้อภัยโดยไม่ฝืน เราจะเลือกความสงบโดยไม่ต้องเสียศักดิ์ศรี และเราจะสามารถรักษาใจตัวเองให้อยู่ในที่ปลอดภัยได้ แม้โลกภายนอกจะวุ่นวายเพียงใด เก้า ให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับ แต่เพราะใจเราสมควรได้รับความสงบ หลายครั้งเราบอกตัวเองว่า ฉันจะไม่ให้อภัยเขา เพราะในใจเรายังรู้สึกว่าคนที่ทำร้ายเราไม่สมควรได้รับความเมตตา เขาสมควรได้รับบทเรียน เขาควรถูกลงโทษ และถ้าเราให้อภัยเขา มันอาจเหมือนเรายอมแพ้ หรืออ่อนแอ แต่นั่นคือกับดักที่ความโกรธสร้างขึ้นในใจเรา แท้จริงแล้ว การให้อภัยไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาสมควรได้รับหรือไม่ แต่มันเกี่ยวกับว่าใจเราเองสมควรได้รับอิสรภาพจากความเจ็บปวด การให้อภัยคือการปล่อยตัวเองให้หลุดพ้น เหมือนการวางหินหนักๆที่แบกไว้โดยไม่จำเป็น ไม่ใช่เพื่อให้เขาสบายใจ แต่เพื่อให้เราเป็นอิสระจากความทุกข์ที่ถ่วงใจ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า บุคคลผู้จองเวรย่อมไม่ได้พักผ่อนเลย ในขณะที่ผู้วางเวร วางใจ วางอารมณ์ จะได้สัมผัสความสงบที่แท้จริง ในทางจิตวิทยา การให้อภัยไม่ได้หมายถึงการลืม แต่คือการเปลี่ยนความรู้สึกจากความโกรธ เป็นความเข้าใจ การให้อภัยจึงไม่ใช่การลืมอดีต แต่คือการเลือกไม่ให้มันทำร้ายเราอีกต่อไป เพราะเราตระหนักว่า ความโกรธไม่ได้เผาใจของเขา แต่มันเผาใจของเราเอง ทุกวันที่เรายังยึดมั่นในความแค้น เท่ากับเรายอมให้เขาอยู่ในหัวใจเราทุกวัน โดยไม่จ่ายค่าเช่าเลยแม้แต่น้อย ดังนั้น การให้อภัยคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง คือการคืนอำนาจใจให้ตัวเอง และคือการเลือกความสงบเหนือความสะใจ สิบ ความโกรธคือธรรมดาของใจ แต่การรู้ทันและปล่อยวาง คือความพิเศษของใจที่ฝึกแล้ว มนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมกับอารมณ์พื้นฐาน และความโกรธก็เป็นหนึ่งในนั้น เราไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดที่เคยโกรธ เพราะแม้แต่พระอรหันต์ก่อนจะตรัสรู้ก็เคยมีอารมณ์โกรธเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่ทำให้ผู้มีปัญญาแตกต่างจากคนทั่วไป ไม่ใช่การไม่โกรธเลย แต่คือการรู้ทันความโกรธ และไม่ปล่อยให้มันกลายเป็นไฟเผาผู้อื่น และเผาใจตนเอง คนทั่วไปเมื่อโกรธจะพุ่งออกไปภายนอก พูดแรง ทำร้าย หรือปะทะ แต่คนที่ฝึกใจแล้ว เมื่อโกรธ เขาจะหันกลับมามองภายใน รู้ว่าอารมณ์นี้เกิดขึ้นแล้ว จากนั้นเขาจะไม่พูด ไม่ตัดสิน ไม่ทำอะไรเลย จนกว่าใจจะสงบ เปรียบเหมือนน้ำในแก้วที่ถูกเขย่า ถ้าเรารอให้ตกตะกอน น้ำก็จะใสอีกครั้ง แต่ถ้าเรารีบรินน้ำในขณะที่ยังขุ่น เราจะได้แต่สิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความอดกลั้นต่อความโกรธนั้น เป็นตบะอย่างยิ่ง และท่านตรัสว่า ความอดกลั้นนั้นไม่ได้หมายถึงการกดไว้ในใจ แต่หมายถึงการฝึกสติและปัญญาจนเห็นว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องโกรธ เพราะในที่สุดคนที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี เขาก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังหลงทางอยู่เช่นกัน เมื่อเรารู้เช่นนี้ เราจะไม่เพียงแต่ให้อภัยเขา แต่จะเมตตาเขาได้ในใจอย่างแท้จริง และเมื่อใจเราเดินมาถึงจุดนี้ จุดที่มองเห็นความโกรธเป็นเพียงเงาของความไม่รู้ เราจะไม่อยากโกรธใครอีกเลย ไม่ใช่เพราะฝืนใจ แต่เพราะเราเห็นแล้วว่ามันไม่จำเป็นเลยจริงๆ เพราะความโกรธไม่เคยเปลี่ยนใครให้ดีขึ้น ไม่เคยแก้ปัญหาใดได้จริง และไม่เคยทำให้ใจเรามีความสุข แต่ความเข้าใจ เมตตา และการรู้เท่าทันใจตนเอง ต่างหากคือกุญแจที่ปลดล็อกความทุกข์ทั้งหลาย หากรู้แบบนี้เราจะไม่อยากโกรธใครอีกเลย แม้เพียงเศษเสี้ยวของวินาที